สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้เรามารีวิวคอสโมกันนะครับคอสโมของเราก็จะมีแบบ เป็นคอร์สใหม่พร้อมโมนะครับราคาอยู่ที่ 2,500 บาทรวมส่งนะครับคอร์สใหม่พร้อมโม นะครับเป็นคอร์ส3ทางเล่น 2 ทางได้นะครับเราจะไม่มีคอร์ส2ทางโดยตรงนะครับจะมีแค่ให้เป็น 3 ทางเล่น 2 ทางได้เพราะมัน 2 in 1 นะครับมันใช้งานได้ทั้ง2นะครับผมนะราคาอยู่ที่ 2,500 บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับปลายทางบวกเพิ่มอีก 150 ตัวนี้ก็จะเป็นสินค้าใหม่นะครับโมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันด้วยวันนี้นะครับผมนะก็จะมีเสียงลดหน่อยช่วงนี้นะครับผมนะ ก็ ถ้าหากท่านไหนที่จะส่งคอร์สมาโมนะครับก็ถ้าเป็น 3 ทางนะครับราคาโมอยู่ที่ 1,550 บาทนะครับรวมค่าส่งกลับเรียบร้อยแล้ว นะครับท่านไม่ต้องโอนเงินท่านส่งคอร์สมาก็โมได้นะครับผมนะ ถ้าเป็นคอร์ส2ทางนะครับ ค่าโมอยู่ที่ 1,150 บาทนะครับ ถ้าเป็นคอร์ส2ทางนะครับนะขออภัย 1,100 บาทนะครับผมนะถ้าเป็นตัวคอร์ส2ทางนะครับเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ อนาล็อกขอให้เป็นอนาล็อกจะอยู่ราคานี้นะครับในส่วนของดิจิตอลราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 1,850 บาทนะครับนะถ้าเป็นดิจิตอลนะครับผมนะ วันนี้นะครับก็จะเป็นตัวบนที่เราจะใช้ test กันนะครับผมนะ ก็ เป็นตัวด้านบนนะครับสนใจก็สอบถามได้นะ 2,500 บาทนะครับรวมส่งแบบโอนเงินนะครับนะ มีสินค้าพร้อมส่งเลยนะครับผมนะท่านไหนที่จะเอาก็ตัดสินใจดีๆนะครับผมนะ ไม่ใช่ส่งไปแล้วไม่รับของนะครับถ้าเป็นปลายทางนะครับปลายทางเราก็ส่งเหมือนกันนะครับผมนะท่านไหนไม่สะดวกโอนนะครับ ตัวล่างเป็น DBX แท้ครับแต่ว่าไม่ได้ใช้นะครับผมนะก็เอามาเทียบเสียงกันเฉยๆนะครับผมนะวันนี้เราก็จะ test กับ Power Amp Music นะครับ200 วัตต์นะครับ200 วัตต์นะตัวนี้นะครับ เป็น Power Amp Music 200 วัตต์ นะครับข้างละ200 วัตต์นะครับนะข้างละ200 วัตต์ ตัวบนก็จะเราก็จะขับเสียงกลางนะครับข้างล่างขับเบส PA 200 ขับเบสนะครับนี่แต่ตัว300นี่ก็จะขับเสียงกลางแหลม8นิ้วนะครับตัวนี้สภาพไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ผมยังไม่ได้ซ่อมนะครับพอดีผมจะเอามาไว้ test เครื่อง volume ก็จะคอแคกหน่อยนะครับผมนะตัว300นี่ขับเสียงกลางนะครับใช้ channel เดียว channel หนึ่งพังนะครับ channel หนึ่งพังนะครับใช้ channel เดียวขับกลางนะตัว300แทนที่จะเอา300ขับเบสใช่ไหมนะครับเรา300ขับเสียงกลางนะครับ ก็ จะขับเสียงกลาง8นิ้ว อยู่2ดอกนะครับ วันนี้เราจะต่อเข้ากับระบบเลยโดยที่มีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์เราจะใช้มิกเซอร์ธรรมดานะครับเป็นของ Modify ธรรมดารุ่นเก่าๆแล้วต้องดันสไลด์เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเสียงมันจะไม่ค่อยมาขนาดดันเยอะยังไม่ค่อยมาเพราะมันเป็น mix รุ่นเก่าเราจะใช้ของที่แบบเก่าๆมา test ให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นะครับผมนะในส่วนของ Power Amp นะครับนี่เป็น heat sink ข้างแบบนี้นะครับนะวัตต์ไม่เยอะนะครับตัวล่างนี่ตัว200เนี่ย MOSFET น่าจะข้างละ2คู่นะครับ เป็นไม่มีพัดลมนะครับไม่มีพัดลมนะเป็นแผงระบายความร้อน ส่วนตัวบนก็จะเป็นตัว300ขับกลางก็ MOSFET อยู่ข้างละ3คู่แต่ฝั่งนี้มันพังนะครับผมไม่มีเวลาซ่อมเดี๋ยวผมจะซ่อมมาใช้อยู่เพราะว่าเครื่องตัวนี้จะเอาไว้ test ให้ลูกค้านะครับเอาไว้ test เสียง test อะไรนี่ครับตัวบนนะครับต่อนะครับเล่น2ทางนะครับข้างหลังก็เล่น2ทางนะครับก็กดได้นะครับง่ายนิดเดียวนะครับผมนะ เล่น2ทาง3ทางกดได้นะครับผมนะ 2 in 1นะครับในส่วนของตู้เบสนะครับเนี่ยเราก็ต่อสายมา3เส้นนะครับ สายดำเนี่ยจะเป็นตู้เบส สายตัวนี้จะเป็นตู้เสียงกลางแหลมนะครับมาดูว่าเราต่อจริงไหมนะครับ สายใสๆขุ่นๆเนี้ยก็จะเป็นเสียงกลางแหลมนะครับนี่มาเข้าตรงนี้ ส่วน2สายนะครับก็จะมาเข้าตู้เบสตู้เบสวันนี้เราใช้ เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับ18นิ้วนะครับ ก็จะเป็นฝั่งละ3ดอกเลยนะครับแอม200วัตต์เนี่ยครับข้างละ3ดอกเลยนะ ดู ต่อทุกดอกนะครับ บิดทุกตัวนะครับไม่ใช่ว่าคลายไว้นะบิดทุกตัวบิดแน่นทุกตัวนะครับ ฝั่งนี้ก็3นะครับบิดแน่นทุกตัวครับไม่มีคลายไว้แน่นอนนะครับ ดอก ถ้าจะถามเรื่องดอกเขาเรียกว่าดอกสมปินะครับภาษาอีสานก็เรียกว่า ถ้าเป็นภาษากลางก็ดอกผสมนะครับ ดอกผสมปนเปื้อกันไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะครับทั้งโครงหล่อโครงปั๊มนะครับมีโครงหล่อ 2,200 วัตต์อยู่3ดอกแล้วก็โครงปั๊มอยู่3ดอกแต่ว่าโครงปั๊มก็ไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะโครงหล่อก็ไม่ใช่ชนิดเดียวกันนะ เป็นคนละชนิดกันนะครับเป็นหล่อเหมือนกันแต่ว่าคนละยี่ห้อพูดง่ายๆนี่เทอร์โบนะครับ18นิ้ว6ใบนะครับเรามา test นี่เสียงกลางเรา8นิ้วนะครับ ก็จะไม่ได้ดันแรงให้ ชมกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราก็จะเปิดหลายๆแนวเพลงนะครับให้ฟังกันวันนี้ นะครับ เราก็จะเร่งนะครับ เราเปิดวันนี้เราจะไม่เร่งให้ ไฟเหลืองนะขึ้นนะครับหรือไฟส้มขึ้นนะ ไฟส้มกับไฟแดงขึ้นเราจะไม่เล่นให้คลิปเราจะเล่นอยู่ step เขียวนะครับถ้ามันเกินเขียวนี่เราก็จะลดลง เอาง่ายๆนะครับผมนะถ้ามันเกินเขียวเราก็จะลดลงเราก็จะใช้คอสโมตัวนี้แหละนะครับนะ ในการที่จะ เสียงลด นะครับในการที่จะ boost นะครับนะ ข้อดีของมันก็คือว่าถ้าเรามี power amp วัตต์ไม่เยอะเนี่ยนะครับเราสามารถใช้คอสโมเนี่ยนะครับไปช่วยเพิ่มนะครับประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมของเราได้นะครับเสียงมันจะใสชัดเจนยิ่งขึ้น นะครับผมนะ หรือใครมีคอร์สอยู่แล้วก็ส่งมาโมนะครับหรือใครไม่มีก็อยากซื้อของใหม่พร้อมโมไปเลยก็ 2,500 บาท นะครับผมนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผมนะตอนนี้เราก็จะเร่งไว้เสียงกลางอันนี้เบสเราก็จะเร่งสุดเร่งสุดนะเราจะไม่เล่นให้มัน peak นะเราจะเล่นแค่ไฟเม็ดเขียวถ้าเกินไฟเม็ดเขียวเราก็จะลดลงแล้วเรามาฟังเสียงกันว่ามันแจ่มแค่ไหนมันได้แค่ไหนนะครับ mix ก็ดูเดี๋ยวดูไฟ mix ก็ได้ที่เร่งสุดเนี่ยไม่ใช่อะไรนะไฟ mix ก็ขึ้นอยู่ประมาณ2เมตร3เมตรแค่นั้นนะครับผมนะไม่ได้เยอะนะครับ เพราะสัญญาณ mix รุ่นเก่ามันเบานะครับนะตัวนี้ก็จะใช้ ข้อดีนะครับมันจะ boost สัญญาณนะครับขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ทำให้เสียงนะครับจัดจ้านเนื้อเบสดีนะครับผมนะ เนื้อเบสดีเหมือน cross ราคาหลักหมื่นนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะ เหมือน cross ราคาหลักหมื่นเลยนะครับนะมาฟังเสียงกันนะครับฟังเสียงกลางแหลมก่อนเนาะ เสียงกลางแหลมครับ เดี๋ยวให้ดูไฟ mix ครับไฟ mix ขึ้นประมาณนั้นเองนะครับนะ ไฟ mix ขึ้นประมาณนั้นเลยนะครับผมนะ โทรศัพท์ผมก็เร่งสุดแล้วนะครับ เสียงกลางเสียงใสอยู่ครับแต่ว่าขยายตัวนี้มันจะมีปัญหาเรื่อง volume นะครับสัญญาณก็เลยจะเข้าไม่เต็มเท่าไหร่เพราะ volume มันคอกแคกนะครับผมนะก็จะ test ก่อน กลางแหลมใสนะครับสดใส เบสครับเบส ฟังนี้ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคอสโมพร้อมใช้งานตัวละ 2,500 บาทรวมส่งแบบโอนเงินนะครับผมนะปลายทางบวกเพิ่ม150 บาท ถ้าลูกค้าอยากได้ปลายทางลูกค้าคิดดีดีๆก่อนนะครับไม่ใช่ส่งไปแล้วไม่รับของนะครับขอคนที่เป็นผู้ใหญ่นะครับนะเวลาซื้อกันถ้าอยากได้ปลายทางนะครับก็บวกเพิ่ม150ก็เป็น 2,650 นะครับสำหรับคอร์สตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับเสียงจัดจ้านแน่นอนนะครับผมนะว่าจะเปิดเพลงให้ฟังกลัวโดนลิขสิทธิ์จังเลยนะครับผมนะ เสียงมันจะแน่นนะครับเสียงมันจะแน่นนี่ขยาย200 วัตต์เองนะครับนะ200 วัตต์เองนะครับ คิดดูสิขยายรุ่นเก่าอ่ะแล้วดอก6ดอกนะครับ เสียงได้การอยู่นะเสียงได้การนะครับผมนะ แน่นนะครับหนักแน่นนะครับมาฟังเพลงลำดวนตำใจดูนะครับ เบาๆนะครับชิวๆกันนะครับผมนะ
ฝากตอนผลงานเพลงสาสากับช่วงนี้ลำดวนตำใจค่ะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟนเขาไปอยู่ต่างแดนคิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกันจากกันไป จะสุดเขต ก็เพราะรักเป็นเหตุพ่อแม่ท่านจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจน ในสำคัญวันนะเรา ตั้งชั้นพ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดี กาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ
เสียงกลางแหลมใสชัดนะครับเบสแรงนะครับนะเสียงหนานะครับความถี่ของเบสได้นะครับผมนะใครสนใจก็สั่งได้นะครับผมนะมีของพร้อมส่งนะครับมีของพร้อมส่งนะ ก็ให้กำลังช่วยนะครับในการ ให้ power amp เรามีกำลังมากขึ้นนะครับผมนะเนี่ยตัว200วัตต์ถึงเอาแอมป์ตัวเล็กมาให้ลองนะครับผมนะ นี่นะครับเราอยู่ห่างหน้าตู้ก็ประมาณ3 เมตร 4 เมตรได้นะครับผมนะนี่นะครับผม
แม่ทั้งกีดกัน หอมดอกลำดวนขอให้พี่หวนคืนนา สาวเมืองศรีคอยท่าสัญญาของเราน้องยังจำได้ ว่าสักกำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะรักกันจนตายทำไมพี่ชาย จึงต้องจากจร
ตู้เทอร์โบเป็นตู้ที่อาศัยดอกดีมากนะถึงจะออกอาศัย power amp ที่แรงมากนะครับถึงจะออกนะครับแต่วันนี้นะครับคอร์สก็ช่วยได้นะครับนะช่วยได้ไม่ได้ก็พิจารณาดูนะครับผมนะ PA 200ขับเบส6ดอกนะครับแล้วก็300ขับเสียงกลาง2ดอกเนี่ยขับเสียงกลางก็ไม่ได้เร่งแรงนะครับเพราะว่า volume มันมีปัญหาเดี๋ยวผมจะไปแก้ไขใหม่ นะครับก็เสียงดีนะครับผมนะ ใครสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับผมนะก็ เป็น ราคาที่ย่อมเยาแล้วถ้าเป็นค่ายอื่นเขาทำกันก็ ประมาณ 3,000 กว่านะครับอันนี้เราปล่อยให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้กันนะครับสำหรับคนที่งบน้อย อยากได้แบบเสียงจัดจ้านนะครับผมนะอยากได้เสียงจัดจ้านก็เลยเอามาเทสดูให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันว่า มันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ใช้แอมเล็กๆเนี่ยขับแล้วเราอยู่หน้าตู้ระยะหน้าตู้แบบนี้มันออกนะครับมันออกแรงนะครับมันออกแรงไม่ใช่ว่ามันไม่ออกนะครับออกแรงดังดีด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นคอร์สเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะครับนะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะครับผมนะ โอ้พลังเบสสุดยอดมาก นี่คือพลังนะครับ จากตัวแค่200วัตต์นะครับนะก็ใช้คอสโมก็ช่วย boost นะครับได้เยอะมากเลยนะครับผมนะ สำหรับใครสนใจก็เบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับ 0800091699 เลย add ไลน์มาสอบถามกันได้นะครับผมนะ เลย test แบบนี้ให้ดูกันลูกค้าจะได้ดูแล้วก็ตัดสินใจได้ถูกต้องนะครับผมนะ นะผมก็ใช้อยู่นะครับบนรถผมก็ใช้เหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ส่งมาโมได้นะครับนะ มันสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดจริงๆนะครับกับพลังเสียง นะครับผม